พิธีแห่นางแมวเป็นพิธีที่ทำกันเฉพาะเมื่อยามฝนแล้งไม่ตกตามฤดูกาล โดยนำแมวเพศเมียพันธุ์สีสวาด หนึ่งถึงสาม ตัว ซึ่งแมวพันธุ์นี้จะมีขนสีเทาเข้ม คล้ายกับสีของเมฆฝน พร้อมกับดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่ ใส่ในกระบุงหรือฉลอม ก่อนที่จะนำนางแมวเข้ากระบุง คนที่เป็นผู้อาวุโสที่สุดในหมู่บ้านจะพูดกับนางแมวว่า นางแมวเอ่ยขอฟ้าขอฝนให้ตกลงมาด้วยนะ จากนั้นสอดไม้คานให้สองคนหามเป็นขบวนแห่ วนไปทุกครัวเรือนในหมู่บ้าน เมื่อผ่านบ้านใด เจ้าของบ้านก็จะนำน้ำมาสาดใส่แมว เพื่อให้แมวส่งเสียงร้องออกมา โดยเชื่อว่าการที่แมวร้องนั้นเป็นสัญญาณที่ฝนจะตกนั่นเอง ทั้งนี้การแห่นางแมวจะมีการร้องเพลงประกอบในขบวนว่า นางแมวเอ่ยมาร้องแจ้วแจ้ว นางแมวขอไก่ขอไม่ได้ ร้องให้ขอฝน ขอน้ำมนต์รดแมวข้าที มีแก้วในตาออกมาเดือนหก ฝนตกทุกทีมาปีนี้ไม่มีฝนเลย พ่อตาลูกเขยนอนก่ายหน้าผาก พ่อไม้ลูกมากมันยากเพราะข้าว คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าหัวห้อย พาเด็กน้อยมาเล่นนางแมว มาร้องแจ้วฝนก็เทลงมา ฝนก็เทลงมา ปัจจุบันพิธีแห่นางแมว ชาวบ้านมักใช้ตุ๊กตาแมว แทนการใช้แมวจริง เพื่อหลีกเลี่ยงการทรมานสัตว์ พระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรเป็นหนึ่งในพิธีเกี่ยวเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีดังกล่าว คือการสมโภชปราสาทราชมณเฑียร สถานที่ประทับดั้งเดิมของพระมหากษัตริย์ ราชวงศ์จักรี หากเทียบกับประเพณีชาวบ้าน ก็เปรียบได้กับการขึ้นบ้านใหม่ เป็นพระราชพิธีที่ต้องมีการนำแมวเข้ามาในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยมีความหมายเพื่อให้เกิดความโชคดีมีลาภ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดจนขับไล่ภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และตามความเชื่อดั้งเดิมที่กล่าวว่า แมวมีเก้าชีวิต ซึ่งหมายถึงความยั่งยืนสถาพร แมวมงคลของไทย สมุดข่อยโบราณเรื่อง ตำราดูลักษณะของแมวของสมเด็จพระพุฒาจารย์พุทธสรมหาเถระ วัดอนงคาราม เป็นตำราที่บันทึกลักษณะของแมวไทยพันธุ์โบราณ ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์พุทธสรมหาเถระ ท่านให้ความสนใจ และสั่งให้คัดลอกรวบรวมไว้ในสมุดข่อย ในตำรากล่าวถึงลักษณะของแมวดีและแมวร้าย ยี่สิบสาม ชนิด แบ่งเป็นแมวดี สิบเจ็ด ชนิด และแมวร้าย หก ชนิด เนื้อหาแต่งด้วยโคลงสี่สุภาพ และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับดนตรีสำหรับแมว หรือเพลงบำบัดคลายเครียดสำหรับแมว ริเริ่มเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเดวิด ไทยนักเล่นเชลโล นักแต่งเพลง และนักวิจัยดนตรีชาวอเมริกันจาก University of Maryland ผู้มีความสนใจเรื่องดนตรีสำหรับสัตว์ ผลการศึกษาวิจัยพบว่า